ขนมนี้นะครับที่คนในพื้นที่เขาเรียกว่ากะลอจีนะครับเป็นขนมโบราณนะครับเวลาทานแล้วนะครับมีความเหนียวหนึบอาหากินได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับในพื้นที่จังหวัดยะลามีการจัดงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะจัดงานของพี่น้องประชาชนชาวจีนนะครับซึ่งในงานนี้นะครับก็มีขายขนมกะลอจีนะครับซึ่งเขาบอกว่าขนมนี้นะฮะเขาจะไม่ทำขายเหมือนกับขนมทั่วๆไปเขาจะขายเฉพาะในช่วงของงานศาลเจ้าเพราะว่าการทำขนมขนมนี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับต้องใช้แรงใช้เวลานานมากพอสมควรซึ่งจะเริ่มจากละลายแป้งข้าวเหนียวใส่ส่วนผสมแล้วก็นำไปกวนนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็กวนเสร็จก็จะต้องนำไปนึ่งนึ่งต่อใช้เวลานานนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะต้องนำไปใส่ถั่วงามาคั่วคลุกกับน้ำตาลแล้วก็เตรียมไว้ก่อนที่จะนำไปขายเวลาทอดก็ต้องย่างพลิกไปพลิกมาให้หน้ามันกรอบเหลืองนะครับจนจะได้ที่ซึ่งเวลาทานเขาเขาก็บอกว่านะครับจะเอาแต่หน้าแล้วถึงจะนำกรรไกรมาตัดเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วนะครับก็นำไปคลุกในชามที่มีงาถั่วและก็น้ำตาลซึ่ง จะได้กะลอจีที่มีรสชาติหอมอร่อยเคี้ยวเหนียวเหนียวหนึบหนึบมันมันให้ได้รับประทานกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ย่างไปเรื่อยๆให้กรอบหอมพอลูกค้ามาซื้อนะครับก็จะตัดแต่หน้านะครับซึ่งจะขายในราคาถ้วยละสามสิบห้าบาทเลยทีเดียวนะครับผู้ชมสำหรับขนมนี้นะครับเขาจะขายในช่วงจัดงานศาลเจ้าตั้งแต่วันที่สองถึงหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะทำขายวันละประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลกิโลกรัมนะครับหมดทุกวันถือว่าเป็นรายได้ที่ดีเลยทีเดียวนะครับขณะเดียวกันประชาชนที่มาเลือกซื้อนะครับเขาก็บอกว่ากินก็จะมีทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่รวมไปถึงพ่อแม่ที่จะมาซื้อกะลอจีให้กับเด็กๆไปลองทานกันนะครับซึ่งเป็นขนมที่หาทานได้ยากแล้วในยุคปัจจุบัน